บันทึกจอมโจรแห่งสุสาน ตอน ตำหนักลู่หวังเจ็ดดารา บทที่ยี่สิบเจ็ด คำโกหก เมื่อคำพูดนี้พูดออกมา ผมฉุกคิดขึ้นแวบหนึ่ง ไม่เห็นเขาลาง แล้วก็พูดอย่างตกใจว่า หรือว่าในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนั่น สองคนนี้สลับตัวกัน เหมือนโยผิงพยักหน้า มองดูศพนั่น คนคนนี้ซุ่มคิดการใหญ่ เพียงเพื่อหลอกใช้อิทธิพลของลู่ซังหวัง บรรลุเป้าหมายความเป็นอมตะของตัวเองเท่านั้น เรื่องพวกนี้คุณรู้ได้ยังไง เหมือนกับอยู่ในเหตุการณ์เองไงอย่างนั้น ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เหมือนโหยผิงส่ายหน้า เมื่อหลายปีก่อน ขณะขุดสุสาน ผมเจอผ้าไหมจารึกยุคจ้านกัว สภาพสมบูรณ์ครบชุด ในสุสานราชวงศ์ซ่ง จารึกฉบับนั้น ความจริงก็คือ อัตตชีวประวัติของนายบุรุษหน้าเหล็กนั่นเอง หลังจากที่เขาถ่ายทอดแผนการทั้งหมด ให้กับลู่ซังหวังแล้ว ก็วางเพลิงเผาบ้าน แล้วก็ครอบครัวของตัวเอง โดยโยนศพของขอทานคนหนึ่ง ลงไปในกองไฟเพื่อแทนตัวเขา แล้วก็ปลอมตัวเป็นขอทาน หนีรอดจากความตาย ลู่ซังหวังเองก็รู้สึกว่าไม่ชอบมาพากล แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายเขารอกระทั่งลู่ซังหวังบรรจุศพแล้ว ลักลอบเข้ามาในสุสานอย่างง่ายดาย ลากตัวลู่ซังหวังที่ไร้สภาพโต้ตอบออกมาจากเกราะหยก แล้วก็นอนลงไปแทน ลู่ซังหวังวางแผนดำเนินการอย่างยากเย็น สุดท้ายกลับเป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้อื่นแทน สงสัยว่าเจ้าตัวเองก็คิดไม่ถึง ผมถามด้วยความแปลกใจ ถ้าศพของลู่ซังหวังถูกล่าออกมา ก็ต้องกลายเป็นศพโลหิตนะสิ ถ้างั้นที่นี่ก็ต้องมีศพโลหิตสองตัวสินะ เรื่องนี้ในบันทึกของเขาไม่ได้เขียนไว้ อาจเป็นเพราะช่วงเวลาที่ลู่ซังหวังอยู่ในเกราะหยกสั้นเกินไป ยังไม่ทันกลายเป็นศพโลหิต สายตาของเขาดูหลุกหลิก มันเป็นแค่อัตชีวประวัติ เรื่องพวกนี้เขาแค่เอ่ยถึงนิดหน่อย ไม่ได้บันทึกเอาไว้ละเอียดหรอก ผมมองหน้าเหมือนโยผิง ไม่รู้ทำไม รู้สึกว่าคำพูดของเขาคำนี้น่าจะเป็นเท็จ ผมมองอาสาม เขาเองก็ไม่เชื่อ แต่ในเมื่ออีกฝ่ายไม่อยากเล่า ถึงขั้นอุตส่าห์แต่งเรื่องขึ้นมาแล้ว หากยังคิดจะแฉกันอีกซึ่งหน้า ก็ไม่เห็นจะมีความหมายอะไร เหมือนโยผิงพอพูดประโยคนี้จบ ก็เหมือนกับเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว กลับสู่สภาพสีหน้าเฉยเมยเหมือนเดิม ลุกขึ้นยืนแล้วก็พูดว่า ใกล้สว่างแล้ว พวกเราก็ควรออกไปกันได้แล้ว ไม่ได้ เรายังไม่เจอสัจกรผีเลย ในอ้วนพูด ดูสิ ที่นี่มีของดีเยอะแยะขนาดนี้ กลับกันตอนนี้ก็มาเสียเที่ยวนะสิ เหมือนโยผิงมองเขาอย่างเย็นชา คล้ายกับค่อนข้างเป็นอริกับนายอ้วน นายอ้วนรู้สึกเสียหน้า ยักไหล่แล้วก็พูดว่า โอเคโอเค แต่ถึงยังไงเกราะหยกนี่ก็ต้องเอาออกไปด้วยจริงไหม บนโลกนี้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว นี่ฉันเห็นแก่ส่วนรวมหรอกนะ คำพูดนี้ ถือว่าถูกต้อง อาสามตบตูดเขาแล้วก็พูดว่า งั้นเองจะโมโอเออะไรอยู่ล่ะ เร่งมือมันเสร็จเสร็จแล้วรีบๆไปจากที่นี่กัน อยู่ๆผมก็เกิดหมดความสนใจกับเรื่องพวกนี้ และไม่อยากไปช่วยพวกเขา หลับตาลงเตรียมพักสักครู่ ขณะนี้เองพลันมีน้ำสองสามหยด หยดลงมาบนหน้า ผมนึกว่าฝนตก เงยหน้าขึ้นดู หน้าประหลาดของศพโลหิตนั่น โผล่ออกมานอกขอบเตียงหยก เบ้าตาโบสองรูแทบจะทาบติดอยู่กับคิ้วผม ผมช็อก จะลุกขึ้นกระโดดโหยง พบว่าหัวของศพโลหิตนั่นยังกลิ้งกลับไปกลับมาอยู่บนเตียงหยก ขณะนี้กลิ้งตกลงมาบนพื้น คล้ายกับว่าข้างในมีตัวอะไรอยู่ ในอ้วน กะจะเดินเข้าไปดู เหมือนโยผิงจับตัวเขาเอาไว้แล้วก็พูดว่า อย่าพึ่ง รอดูก่อน ในอ้วนพยักหน้า ขณะนี้เอง ด้วงศพสีแดงตัวเล็กมากตัวหนึ่ง กัดทะลุหนังศีรษะของหัวศพโลหิตแล้วก็มุดออกมา ตาขุยเห็นเข้าก็ด่า เชี่ยเอ้ยโตกระเปียกแค่นี้ยังบังอาจมาเสนอหน้าต่อหน้ากูอีก เหงือแฉลงขึ้นหมายจะฟาด อาสามคว้าตัวเขาไว้ทันที ไอ้โง่ไอ้นี่คือราชาด้วง เอ็งทำมันตายก็นรกแตกละงานนี้ ต้าขุยงง พูดอย่างไม่เชื่อสายตา ตัวกระเปียกเนี่ยนะหรือราชา ถ้างั้นไอ้ตัวยักษ์ใหญ่ๆไม่พากันอกแตกตายหรอกเหรอ เหมือนโยผิงก็ตกใจมากเช่นกัน เขาตบไหล่ผมแล้วก็พูดว่า เราต้องรีบไปจากที่นี่ ราชาด้วงอยู่นี่ ผมสะกดด้วงศพผู้นั้นไม่อยู่ ฤทธิ์มันร้ายมาก ขณะนี้ด้วงศพสีแดงตัวจิ๋วนั่นส่งเสียงจี๊ดจี๊ดขยับปีกสองที คล้ายกับมองเห็นพวกเรา พลันรัวปีกพุ่งเข้าใส่พวกเรา เหมือนโยเพียงร้องลั่น มันมีพิษโดนตัวแล้วตายรีบหลบไป อาสามพลิกตัวหมุนมาทางพวกเรา ส่วนต้าคุยที่อยู่หลังเขา ปกติก็เงอะงะอยู่แล้ว ขณะนี้ตั้งสติไม่ทัน ถึงกับยื่นมือออกไป เพื่อคว้าจับเจ้าตัวด้วงนั่นเอาไว้โดยสัญชาตญาณ เขานิ่งอึ้งนิดหนึ่ง พลันร้องรั่น ทันใดนั้นเอง มือของเขาก็กลายเป็นสีแดงในพริบตา ไม่เพียงเท่านั้น ส่วนที่เป็นสีแดงปานเลือด ลุกลามขึ้นไปตามท่อนแขนของเขาอย่างรวดเร็ว ตัวในอ้วนตะโกนร้องลั่น โดนพิษเข้าแล้วรีบตัดแขนทิ้งเร็ว พูดพลางก็พุ่งมาแย่งดาบของเหมินโยผิง เหมินโยผิงนั้นมีสภาพอิดโรยเต็มทนแล้ว พอโดนกระแทก ดาบดำก็หลุดมือ ในอ้วนคว้ามับกลางอากาศ แต่ทันใดนั้นตัวเขาก็ทรุดฮวบลง ร้องราขึ้นมาลั่น เชี่ยแม่งเอ้ยทำไมหนักอย่างนี้วะ เขาพยายามยกดาบขึ้นหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ ขณะนี้ สายเกินไปแล้ว ตาคุยเจ็บปวดจนตัวบิดงอ เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ตัวเขาก็กลายเป็นสีแดงเลือดไปแทบทั้งร่าง เหมือนกับผิวหนังทั่วร่าง หลอมละลายลงในพริบตา เขามองมือตัวเอง หวาดกลัวสุดขีด อยากจะร้องแต่ก็ร้องไม่ออก เหมือนโยผิงเห็นผมจะเข้าไปช่วยก็รีบฉุดตัวผมไว้ กัดฟันพูดว่า โดนตัวเขาไม่ได้โดนแล้วต้องตาย ต้าคุยเห็นพวกเราถอยฉากไปอย่างกับเห็นสัตว์ประหลาด ทำท่าหวาดกลัวเขามาก เขาพุ่งเข้ามาหาผม อ้าปากกว้าง คล้ายกับกำลังร้องว่า ช่วยผมด้วย เห็นภาพเช่นนี้ผมช็อกจนเดินไม่ได้ อาสามพุ่งเข้ามาดึงตัวผมออก ต้าขุยตะครุบวืดจับไม่เจอตัวผม เขาหันไปมองคล้ายเป็นบ้าแล้วก็รีบไปตะครุบตัวในอ้วนต่อ สภาพของในอ้วนแต่เดิมก็เสียหลักอยู่แล้ว จึงตั้งรับไม่ทัน ร้องขึ้นว่าแย่แล้ว เขาแย่งปืนของผมไป ผมตกใจมาก รู้ว่าเขาจะยิงปืน รีบยื้อแย่งกับเขา ขณะชุลมุนนั่นเอง ปืนก็ดันลั่นโป้งขึ้นมา ตาขุยโดนกระสุนเข้าที่หัว ชักสุดตัว ล้มลงกับพื้นในทันที ในหัวของผมร้องวิ่ง สุดหวบลงนั่งกับพื้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วเกินไป เมื่อครู่ยังเป็นคนดีๆคนหนึ่งอยู่ แล้วจู่ๆก็กลับกลายเป็นเช่นนี้ ในหัวของผมขาวโพลนไปหมด ไม่รู้ว่าควรทำยังไงดี ดวงศพสีแดงตัวนั้นร้องจี๊ด มุดออกมาจากมือของต้าขุย ตีปีกพับๆในอ้วนตะโกนด่า เหมือนโยผิงร้องลั่น อย่านะ แต่สายไปแล้ว ในอ้วนวิ่งตรงเข้าไป ยกหีบหยกม่วงขึ้นมา ทุบไอ้ด้วงศพนั่นบี้แบน ชั่วขณะนั้นเอง โพรงถ้ำทั้งโพรงเงียบเป็นเป่าสาก ไม่มีเสียงใดๆเลยแม้แต่นิดเดียว เหมือนโยผิง คว้าผงหินกำหนึ่งบนพื้นขึ้นมาโรยตัว ตะโกนบอกว่า รีบไปเร็วเดี๋ยวจะไม่ทัน ในอ้วนมองดูรอบตัว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น พูดอย่างแปลกใจว่าทำไมต้องรีบไป เพิ่งจะสิ้นเสียงของเขา โพรงถ้ำที่เงียบสงัดนั้น อยู่ๆก็มีเสียงดังหนวกหูขึ้นมา เสียงจี๊ดนับไม่ถ้วน ดังขึ้นมาจากสี่ทิศแปดด้าน จากนั้นพวกเราก็เห็น รูถ้ำนับไม่ถ้วน บนหน้าผานั่น หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สิบตัว แล้วก็ร้อยตัว ดวงศพสีเขียวนับไม่ถ้วน พลั่งพลูออกมาดังสายน้ำ รูปขบวนเหล่านั้นไม่อาจจะบรรยายด้วยคำพูดได้ มันคือคลื่นลูกหลังซัดคลื่นลูกหน้า ตัวข้างหน้าเหยียบตัวข้างหลัง ไต่พุ่งเข้ามาอย่างฟ้าถล่มดินทลาย ผมเห็นเขาก็ตกตะลึงอ้าปากค้าง อาสามตบหัวผมร้องลั่น วิ่ง เขาแบกพ่านเจือขึ้นหลัง ในอ้วนยังคิดจะเก็บหีบหยกม่วง อาสามร้องว่า เอ็งไม่เอาชีวิตแล้วใช่ไหมฮะ นายอ้วนเห็นว่ายกไม่ไหว ก็ฉกเอาผ้าไหมจารึกดิ้นทองนั่น ขึ้นมายัดลงกระเป๋าเสื้อแทน พวกเราทุกคน ปีนขึ้นต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้ มีแง่งามเถาวัลย์มากมาย ปีนไต่ง่ายมาก ฝีมือห่วยๆอย่างผม ก็ยังปีนขึ้นไปถึงสิบกว่าเมตรได้อย่างรวดเร็ว ดวงศพพวกนั้น กลูกันมาถึงต้นไม้แล้ว ผมก้มลงไปดู คุณพระช่วย ด้านล่างต้นไม้ทั้งต้น เป็นสีเขียวเต็มพลืดไปหมด หากตกลงไปแม้แต่กระดูก ก็คงไม่เหลือละ ดวงศพพวกนั้นเหมือนกับตั้งใจมารวมพลกันก่อนครู่หนึ่ง แล้วก็เริ่มกระโดดขึ้นมา พวกมันปีนต้นไม้ไวกับพวกเราเยอะ เพียงครู่เดียวก็มาถึงฝ่าเท้าของเราแล้ว นายอ้วน ปีนอยู่ข้างบนผม ถามว่า นายบอกว่าเลือดของไอ้น้องเสี่ยวเก้อของพวกนายเจ๋งกว่าพวกยาฆ่าแมลงไม่ใช่เหรอ ทำไมใช้การไม่ได้ซะแล้วล่ะ ในหัวของผม ยังเต็มไปด้วยภาพล้มลงไปของต้าขุยเมื่อครู่ ไม่ใส่ใจคำพูดของเขาเลย ก็หาเรื่องหน้าแตกเอง แอบสบถเป็นคำหนึ่ง ทันใดนั้นผมเจ็บจี๊ดที่ขา ดวงศพตัวหนึ่ง กัดเข้าที่น่องของผมแล้ว ผมถีบมันตกลงไปพร้อมก้มดู ด้านล่างเหมือนกับกระทะเดือด ดวงศพไต่พุ่งกันขึ้นมาอย่างลืมตาย ขณะนี้ อาสามตะโกนลงมาจากด้านบนว่า ระเบิด กระเป๋าข้างๆเตียงหยกยังมีระเบิด ผมถามว่า ฝั่งไหนล่ะอา อาสามตะโกนด่า แม่งเอ้ยก็ตัวเองนั่งอยู่ข้างๆแท้ๆยังไม่รู้ อยู่ในกระเป๋าใบข้างซ้าย ผมมองลงไป กระเป๋าที่มีระเบิด จมหายไปในทะเลด้วง มองไม่เห็นเลยสักนิด รีบยิงสุ่มไปสองสามนัด แต่ก็แค่สอยด้วงตายไปสองสามตัว ขณะนี้ เหมือนโยผิงควักตะบันไฟสองสามอันออกมาจากกระเป๋า จุดแล้วก็โยนไปทางเตียงหยก ด้วงพวกนั้น แม้จะไม่กลัวเลือดของเขาแล้ว แต่ก็ยังกลัวไฟ เมื่อเห็นว่ามีไฟตกลงมา ก็พากันหลีกทางเป็นวงใหญ่ เผยให้เห็นกระเป๋าเป้ใบนั้นทันที ก้นของนายอ้วน มีด้วงห้อยตองเตงอยู่หลายตัวแล้ว จึงรีบร้องลั่นขึ้นว่า รีบๆระเบิดไอ้พลุนั่นได้แล้วฉันจะทนไม่ไหวแล้ว พ่านจืออยู่ข้างบนตะโกนบอกว่า ไม่ได้นะ ลูกระเบิดนั่นมีเยอะไป ระเบิดขึ้นมาพวกเราก็ไม่รอดด้วย ผมเห็นด้วงศพปีนไต่ขึ้นมา มากขึ้นเรื่อยๆ รู้ว่าเวลานี้ หากลังเลก็คือตายสถานเดียว ร้องขึ้นว่า ช่างแม่งแล้ว ตายก็เป็นตายสิ พร้อมกับกัดฟัน เล็งยิงไปที่กระเป๋าใบนั้น การระเบิดเกิดขึ้นอย่างเร็วมาก ได้ยินเสียงตู้ม ตัวผมสะบัดหนึ่งที รู้สึกเหมือนกับคาง ก้น หน้าขา ถูกตอกด้วยเครื่องตอกเสาเข็ม ตัวลอยออกไปด้วยคลื่นกระแทก และตกลงบนอะไรสักอย่างอย่างหนักหน่วง หน้ามืดตาลายไปหมด ผมรู้สึกหวานที่ลำคอ เลือดกระชอกออกมาจากปากหนึ่งคำ ภาพข้างหน้าดับวูบ ในหัวสมองคลางวีสองหูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย สักครู่ใหญ่ๆ จึงรู้สึกฟื้นกลับขึ้นมา ดวงศพข้างล่าง โดนแรงระเบิด ปลิวหายไปไม่น้อย ผมหันหน้าไปมาไม่เจอคนอื่นๆ จึงรีบปีนขึ้นที่สูงต่อ เนื่องจากบนตัวทาผงหินข้างล่างไว้ เถาวัลย์มือผีพวกนั้น เห็นผมก็พากันหลีกทาง ขณะนี้เอง ด้านล่างมีเสียงเซ็งแซ่ดังขึ้นมาอีกแล้ว ผมก้มลงไปมอง ด้วงศพพวกนั้น พากันกลูกลับเข้ามาอีกครั้งเหมือนน้ำท่วม พวกมันปีนเร็วมาก ผมเห็นเข้ารู้ว่าไม่ได้การแล้ว แม้จะปวดระบมไปทั้งตัวก็ต้องปีนต่อ รีบหลับหูหลับตาปีนไต่อย่างไม่คิดชีวิต ขณะใกล้จะปีนจนถึงรอยแยกด้านบนแล้วนั่นเอง ข้างหลังของผมพลันเจ็บจี๊ด หันควับไปดู ปรากฏว่าด้วงศพตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมากัดหลังของผมไม่ปล่อย ผมหมุนตัวไปกดเปรี้ยง ยิงมันตัวเละ แต่ขณะเดียวกัน อีกตัวหนึ่งที่ใหญ่กว่า ก็กัดหมับเข้าที่ต้นขา ผมกัดฟันใช้ปืนทุบ กระทุ้งมันตกลงไป มันเกาะกิ่งไม้แล้วกระโดดกลับเข้าใส่ผมอีก ผมหันไปเหนี่ยวไกอีกเปรี้ยง แต่ตัวที่สามตัวที่สี่ก็กระโดดตามขึ้นมาทันที ผมเห็นว่าห่างจากทางออกอีกแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้น นึกในใจว่า มึงอยากกัด ก็กัดไป ไหนๆมึงก็กัดกูไม่ตายในทันทีอยู่แล้ว กูขึ้นไปถึงข้างบนได้เมื่อไหร่ มึงได้เจอดีแน่ ว่าแล้วก็รีบปีนต่อ และในขณะนี้เอง มือที่เกาะกิ่งไม้อยู่ของผม ก็พลันเจ็บแปลบ ผมหันไปมอง ใบหน้าโชกเลือดใบหน้าหนึ่ง โผล่ออกมาจากหลังต้นไม้ ดวงตาสองดวงที่แทบจะทะลักออกมาจากเป้า จ้องหน้าผมเขม็ง จบบทที่ยี่สิบเจ็ด ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ และพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ ติดตามโปรเจกต์อื่นๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ซี เอช ไอ ไอ บี โอ เค ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะคะ